ของ พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจะมีกระบวนการนะฮะก็ยังสรุปไม่ได้ดีกว่าเนาะ นะครับเพราะว่าเป็นพรรคก้าวมงก้าวใหม่นะอันนั้นเป็นความคาดการณ์ ของสื่อแล้วก็เชี่ยวชาญไปซึ่งก็ต้องบอกบางทีการทำงานการเมืองแบบพรรคก้าวไกลเนี่ยคนที่เป็นสื่อหรือคนที่จะอะไรนะ วิเคราะห์ทางการเมืองเนี่ยก็วิเคราะห์ผิดพลาดกันเยอะแยะไปหมดนะฮะนะเพราะฉะนั้น เรียนคุณกุ้งว่าที่เราคุยกันอยู่ในวันนี้ผมก็ประชุมกันอยู่ในสาขาหรือในสำนักงานกันเนี่ยก็ยังยืนยันว่าเราสอบถามไปที่พรรคก็บอกว่าไม่มีนั่นมันเป็นเรื่องอะไรนะข่าวซึ่งมันมีทั้งเป็นไปได้ทั้งข้อเท็จจริงนะครับซึ่งแต่ว่าพรรคนี่ยังไม่มีการไม่ได้มีบทสรุปแบบนี้นะครับยืนยันนะฮะไอ้เรื่องพรรคอะไรนะแต่แน่ๆว่าเรามีทางไปแน่ๆนะครับเนาะไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะแต่จะไปแบบไหนอย่างไรนี่ก็ รอดู ขอให้อะไรนะ